เย้
นาริตะ
และแล้วป้าแอนก็ตามหากระเป๋าเจอค่ะ ได้อาบน้ำแล้วค่ะ
ป้าแอนท่านได้อาบน้ำแต่หมู่บ้านแล้วแม่นบ่เนี่ย
แม่นค่ะ ชุดจากลำลูกกา ตามหากระเป๋าค่ะ
นาริตะ
เจอแล้วค่ะ
นาริตะหัวขวน
นาริตาหัวเราะเหรอคะ ไป อุ้ยคุณอามาแล้วค่ะ คุณยายมาแล้วคุณยายมาแล้วค่ะ
คุณยายมาเลย
วันนี้จะนอนกับหลานนะคะ ให้นอนด้วยไหมคะ ให้ค่ะ
ให้นอนด้วยค่ะ
ให้นอนด้วยใช่ไหมคะ เอ้ยคุณยายเข้ามาเร็วๆคุณยาย
คุณ
เออคุณยายตาม
คุณยายตำ
คุณยายอย่าตาม
เพิ่นว่าคุณยายตำมาสั่น
ไปค่ะ เย่เอาไปรับคุณยายค่ะ คุณยายทางนี้ค่ะ
คุณยายอย่าตำมาสั่นเพิ่นว่า
คุณยายอย่าตำบ่ลูกบอกโอ้อีหลายานคุณยายต่ำโอ้ยสวัสดีค่ะ
โอเค ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะอะไรสดบ่
บอจ้าอนุนถ่ายคลิป
ก็อัดคลิปซื่อๆ
อ๋อ
อัดคลิปก่อน
อัดคลิปร้านจูงกระเป๋าให้ซื่อๆ
สวัสดีค่ะ เก่งจังเลยค่ะ
อ่ะอันนี้ของหนูค่ะ
เปิดแอร์หรือยังคะ
พี่ต้องหา
โอ้เปิดได้จ้า ไม่เอาไปล้างเห็ดให้หน้าไม่ได้จ้าเห็ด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 
อุ้ยเปิดอยู่ตีมันคือบ่หนาว มันคือบ่หอนบ่ต้องเปิด
จ้า
อันเออ
หรอก
เปิดพัดลมก็ได้จ้า
เปิดพัดลมใส่เอา
เออยังไงจะเปิดมันหนาว
นาริตาหนาวไหมลูก จะกินเนื้อย่างใช่ไหมคะ
หมายายทำ อะไรคะ
เดี๋ยวพักอันนี้พักใส่ปากไม่บ่
อุ้ ยอันนี้ของใครคะ
จ้า
ของหมอหมอตะเหรอคะ หมุนหมุนหมุนเอ้ยอ่ะหมุนหมุนหมุนคุณหมอตะทำยังไงบ้างคะ
โอ้ยว่ามันลืมกระเป๋าอยู่ใส่
อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวยายเป็นคนไข้อ่ะคุณหมอตะทำอะไรบ้าง คุณหมอตะทำอะไรบ้างคะ ทำอะไรให้คุณยายบ้างคะ
อันนี้เหรอคะ
อันนี้ทำอะไรอ๋อขึ้นหัวใจมาสั่นเหรอ
เงือตาอันคำแรก
อันนี้คือขึ้นหัวใจ
เพิ่นไปฮอดอันนั้นบ้านแล้วแล้วไปแอนมาแล้วดีใจกันแล้วแล้วคุณยายไปไหนอ่ะ อีหลีถามจนแบบอึ้งกันแหม อันนี้ล่ะมารู้จักเธอลูกสนอก
โอ
มานี่เห็นยายยายพรจันทร์กวาดบ้านอยู่หน้าบ้าน
ไม่ชนนะ
เออมายายยายสวัสดีค่ะมาสิ หนูเก่งมากเลยลูกหนูเก่งสุดๆเลย
อะไรนะคะของคุณหมอพังแล้วค่ะ
อ๋อคุณหมอนาริตะ
ของคุณหมอพังแล้ว เอาลุงแค้นไปใส่
มันเขียนไปส่งน้องสีจ้ะ
เอาบ่ทันมาติ
สียางว่าบ่ทันมาก็ยังว่า
บอแล้วว่ากินก่อนหรอแล้วบ่หอดไง
เอา
แล้วบ่หอดไง
ของคุณหมอพังแล้วค่ะ
หมอจ๋า
ของคุณหมอพังแล้วค่ะ
เอา
เฮ็ดจังได๋เนาะหน้าถือน้ำบ่ได้นี่
เอาขับรถโชว์ด้วยเอากระดาษเปียกซุปเอา
คือสิยือแท้ ก็บ่ให้หน้าถือน้ำว่าซั่น
นี่หยัง สำลีเศษ
คือดีแท้
อาไปซาผมดีบ่ละล่ะนั่น
เออมื้ออื่นจังสิได้
กะซาดีอยู่เด้
ปิมซาลอนแม่นบ่
สระ
ฮะ
ปิมซาลอน
แมนแมนแมนมันเข้าสาดีอยู่
อืม
เจียวเจียวพาไปสระอยู่มื้ออื่น
เอาจ้าจ้าอ๋อซุกหน่อยอ๋อซุกหน่อยโอเคยายซุกหน่อย
มื้อนี้อัน้
โอ ยายซุกหน่อย
น้ำบ่ไหล
แอนยายซุกหน่อย
โอ้สุกเหรอลูกโอ
โอ้ให้คุณยายซุกเหรอคะลูก
้
ให้คุณยายซุกหน่อย
แอนเจ็บไหมล่ะ
อะซุกซุกซุกอะซุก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 
จะว่าเอาปลาแอนอันคุณอันอาขึ้นนานมากเดี๋ยวเราลืมหมดสนอก
ซุก ขับรถเลยบ้านเลยบ้านแพ้วผ้าไปหุ่นเอาเอามันเลยเหรอตัวนี้สัตว์ถอยกลับมาบ้านก็เลยเข้าบ้านแพ้วเลย
อันนั้นค่ะ
ไปเจอร้านพอดีวันนี้
กันเนาะ
โอ้ย
แล้วยตาใส่รองเท้าต๊อกต๊อกให้คุณยายดูซิต๊อกต๊อกหนูน่ะ
อุ้ยทำไมสวยจังเลยรองเท้าใครอ่ะ
อาลาทีละคู่แล้วเพิ่นว่าอัน
เอาขึ้นไปตาสร้างเดี๋ยว
อันหนูอยากได้หนูโตแล้วว่าซานเพิ่นว่า
โอ้ยไหนลองใส่สิลูกใส่ให้ยายดูสิคะ
ตาใส่ให้คุณยายดูได้ไหมคะ
ใส่ให้ยายดูนะคะ
ใส่ให้ดูหน่อยค่ะ
มันต้องถอดถุงเท้าก่อนลูกโอ้ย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 สวยจังเลย
เอาใส่เลยค่ะลูก โอเค
โอ้
ใส่แล้วต้องทำยังไงคะ
ย โอ้ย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 จะเป็นคืออะไร
ใส่แล้ว ใส่แล้วก็สวัสดีค่ะก่อน
ใส่แล้วสวัสดีค่ะก่อน โอ้ย
อุ้ยภาษาคนเดียวมันพีก
เอา เออเอาออกซะมันสิลม
เออ
โอ้ยมันก็ใส่คือแท้มันก็ใส่คือแท้คนนี้
เพิ่นเอาเสื้อมาเองเนี่ยน่ะนะหนูอยากได้หนูโตแล้วว่าซั่น
อืมหนูโตแล้ว บอกเป็นพ่วงค่ะ เห็นเป็นยากเลย กอดเลยได้ให้อุ้มเลยไม่ได้ขอเลย
หนูว่าสิอัน ถ่ายคลิปตัวกันก็ไปอันได้เนี่ยไปเสริมสวยลงเครื่องมันหลายเครื่องหลายธรรมศาสตร์ถ่ายเครื่องนั่น แฮงแอร์ดรอปอันนี้ก็แอร์ดรอปบ่บ่เป็นซ้ำบ่ อะไรล่ะลูก
อุ้ยอะไรคะ
หมูอุดอุดเหรอ
อุ้ย
ไปแอนหน้าบ่สวยแล้วบ่ถ่ายแล้ว
อุ้ย
ฮะ
ไปแอนหน้าไม่สวยแล้วไม่ถ่าย
เป็นยังไงเจ็บปะตอนเห็ด
เจ็บหลายวี
ใส่
สิเจ็บพะหยังคือจังบ่เจ็บเด้อล่ะไปอันหนูเฮ็ดบ่เจ็บเลยเด้แต่ว่างามอยู่เด้
เจ็บตรงมุมเนี้ยคือเนื้อมันบางมากเลย
อุ้ยล่ะ
ยิกยิกยุบสิล่ะ สังเกตดูไหมป้าแอนมีการเปลี่ยนแปลงยังไงคะ
ป้าแอนสวยไหมคะ
สวยไหมคะ
หลานพี่เห็นจังสิ แปลว่าอะไรลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูคิ้วแอนอะไรอะไรแปะอยู่บนคิ้วแอน
ป้าแอนสวยไหม
อะไรอ่ะสวยไหม สวยไหมอ่ะหลานงงหลานบอก
ไม่ใช่งงคืออาการเขินคุณยายเขิน
ไม่ใช่ละ คือคือไม่ใช่ละ
เอาคือวางสั่น
คือไม่ใช่ละไม่
ไหนป้าแอนเอาคิ้วมาดูซิ
ไม่สวยเหรอลูกไหนไหนดูคิ้วดูคิ้วสวยไหมคิ้วแอนสวยไหม
สวย ผมก็สวยจ้า
คิ้วแอนสวยไหมคะ
สวยไหมคะ
ผมฟรีคิ้วก็ฟรีนะคะ
อันอยู่ในช่วงโปรค่ะแบบว่าเริ่มต้นปีใหม่
เสื้อก็ของลูกค่ะ
โอ้อะไรก็ปัง อะไรก็ปัง เริ่มต้นปีใหม่
เสื้อก็ของลูกค่ะ
อันนี้เขาจะกินเนื้อย่างกันเนาะจ้าปาร์ตี้เนื้อย่าง
นี่ยังเป็นของเจ้าของมาสิวันนี้จะมากินเนื้อย่าง
เนื้อย่าง ฉลองคิ้วใหม่ของป้าแอนนะคะ
กับผมใหม่ผมไม่ได้ซักไปเลยต่ออย่างเดียว
แม่
น้ำมันนี่น้ำว่าไหล
น้ำบ่ไหลค่ะ
คือว่าภาษาอยู่เรื่องเก่า
อ่า
มันคำพอดีเนาะ
อ๋อมันคำแมนมันคำมือเอือนเจียวจังเสียนพาไปซะ
ไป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 
เจียวไปหับเด้อ
ไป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 
จ้
ย้ำตื่น
ไปยาย
า
ย้ำใดนั่นล่ะ
พาไป เออยายพาไปโอ
กสิบายคือเก่า
เออนั่นล่ะ
้ย โอ้ยมามามายายซุกยายซุก
สิได้ตื่นสวย
ยายซุกยายซุก ยายซุกหน่อยวะซาน ยายชุกหน่อยยายชุกหน่อย
ถอดถอดอ่ะถอดได้ค่ะถอดเลยค่ะลูก
ถอดถอดมายายถอดให้นะคะ
นี่ถอดถอด
ยายถอดให้นะคะ
ถอด มันหนาว
มันหนาวอ๋อแล้วมันหนาวหนูจะถอดทำไม
เอามันหนาวแล้วจะหนูจะถอดทำไมล่ะลูก
ใส่ไว้ไหม
มันสีห่อนน่ะนะเพนบอกผิด
ไม่ใช่ มันหนาวอะสิเพิ่นสิว่าฮ้อน
มันร้อนเหรอลูก มันร้อนเท้าเหรอ
สิฮ้อนตัวเพิ่นบ่อยู่ซื่อๆเพิ่นไม่อยู่ซื่อๆเพิ่นก็จะร้อนเพิ่นอ่ะจุ๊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 
มันร้อนเท้าใช่ไหมคะ
เจ้ห้องน้ำเขาเฮ็ดแล้วแล้วบ่
จุ๊ อ่ะยายซุกยายซุกยายซุก
นาริตาป้ามีอะไรมาดูชิ
ยายซุกยายซุกยายซุก
สตรอเบอรี่ ยังไม่ล้างเลยค่ะ
เจ้แซ่บหัวอีหลี
สิเฮ็ดอีหยังก็ยังว่าสร้างบ่ทันเข้า
ห้องน้ำ เอาแตะพุ่นเลยติ
ให้ป้าแอนทำให้ค่ะ
ก็ยังว่าสร้างบอกว่าสิเฮ็ดหลังวันที่สิบเอ็ด
ให้ป้าแอนล้างให้หน่วยหน่วยหนึ่ง
อ๋อ
จุ่มจิ้มจุ่มจิ้มหน่อยค่ะ
สร้างบอกว่าหลังวันที่สิบเอ็ดก็คือมื้อนี้มันเป็นมื้อบุญเลย
ป้าอยากกินสตรอเบอรี่จ้า
เอาไปยังไงจะแกะให้มา
ให้ป้าแอนแกะให้ค่ะลูก
ต้องไปล้างก่อนนะคะคนสวย
เอาไปล้างก่อน
มาเดี๋ยวยายไปล้างให้นะคะ เออเดี๋ยวยายไปล้างให้ก่อนนะคะ
จ้า
เออ
มา
ล้างก่อนนะ
นั่งกิน
นั่งก่อน
ขอบคุณ
ก่อนยายไป
ลูกนะ
ค่ะ
ล้างก่อน
หูจะคว่ำก็ยังนี่เด้อ
ยายไปล้างก่อนนะคะ
ว่าเป็นบาปเป็นคำ
อัน
มือมือไปอันนั้นงานมาแล้วเพิ่นมาแล้วรู้ว่านั่งก่อนอย่าเพิ่งไปพะนะย่านไปแอนแวบไปบ้านแม่ไอ้เลิกงานแล้วน่ะโอ้มืดไหลนั่งก่อนอย่าเพิ่งไปสวนเขานั่งก่อน
นี่ตารออยู่ตรงนี้แหละลูก
รออยู่นี่ค่ะแป๊บนึง
ไม่งั้นรถมันไปไม่ได้นะคะ
ต้องมานะคะเดี๋ยวยายล้างแป๊บเดียวไม่ต้องมานะคะ
อันนี้กองของนาริตานะ
รออยู่นี่ค่ะ
ย่าเอาอุตส่าห์ว่าจะเป็นมูปะแอนได้เนี่ย
วันหลังวันหลังคุณยายบอลนี่
มาเอื้อนมาเอื้อน
คุณยายบอลไม่งูเออมืออื่นตั้งใจใหม่ตั้งใจใหม่
อะไรคะลูก
อันนี้ค่ะ
เอาอะไรคะ อันนี้ใครล่ะลูก
แต่ต้องไปรับป้าแอนนะคะ
โอเคค่ะ
อันนี้
ป้าแอนยื้ออยู่มันนานไม่ได้ค่ะผมค่ะ
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
อันนี้มันคืออันที่ใส่ไข่ค่ะลูก ค่ะ
ไม่ใช่ไหนอ่ะ
อ่า มันไม่ใส่ไม่รู้มันหายไปไหนแล้ว ป้าไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่มี
ตลาดไปตลาดมา
ไปเราไปเตรียมตัวกินเนื้อย่างกันดีกว่า
เย้เรากินเนื้อย่างกันค่ะ
ใครจะกินเนื้อย่าง
โอ้ยปวดหุ่นปวดอยู่เด้อ
ไปไหนคะลูก
มันปวดเป็นบาดบาด
หาคุณยายเหรอ
เดี๋ยวคุณยายมาค่ะลูก
ค่ะ เดี๋ยวยายไปค่ะ
มาเร็ว
ยายล้างสตรอเบอรี่อยู่ค่ะ
โอเคลงไปค่ะลูกเออฉุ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 
ยายล้างสตรอเบอรี่อยู่นะคะ
ห้องหนึ่งมืออื้อแสบบ่ล่ะอ่ะ
ฮะ
หนึ่งมืออื้อแสบบ่ล่ะ
หนึ่งมืออื้อแสบอยู่เหนียวดีอยู่แต่ว่ามันมันโบแกเนาะ
มันมัน แม่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูสั่งให้อยู่
แต่ว่ามันเหนียวดีดี
ไปลูกป้าไปกินสตรอเบอรี่กับคุณยายค่ะ
อ่ะเดี๋ยวยายถือให้อ่ะนั่นยายให้ลูกหนึ่ง
เดี๋ยวเอาไปซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะก่อน นู่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อนลูกแม่ก่อน
บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบา
ไป
ยได้แล้วไปแล้วได้สตรอเบอรี่
เว้ยไปแล้วค่ะ